คือก่อนหน้านี้นะคะเราเคยมีการนำเสนอไปในส่วนของรายการที่เราเคยพูดถึงนะคะคุยคลายข่าวนะคะช่อง NBT2 HD มีรายการใหม่ซึ่งความน่าสนใจอยู่ที่การนำบรรดาอดีตพิธีกรรายการของช่อง Voice TV ที่เพิ่งจะปิดกิจการไปมาทำรายการนี้นะคะที่ชื่อว่ารายการคุยคลายข่าวนี่แหละค่ะ ล่าสุดเช้าวันนี้เนี่ย 17 มิถุนายนนะคะเมื่อเช้านี่เนี่ยก็เป็นวันแรกนะคะที่รายการนี้ออกอากาศตามนัดหมายก็คือหลังเคารพธงชาติจนถึง 9:30 น.เปิดรายการด้วย 2 พิธีกรนะคะก็คือคุณธีรัตน์รัตนเสวีและคุณคำผกาปันวิชัยนะคะซึ่งก็เริ่มต้นรายการด้วยการชี้แจงถึงข้อสงสัยของสังคมที่มีต่อการเข้ามาที่ NBT ของพวกตนเองว่าเข้ามายึดช่องหรือไม่จากนั้นก็เป็นการนำเสนอข่าวสารทั่วๆไปซึ่งก็พบว่าบรรยากาศของรายการก็ไม่ได้แตกต่างจากรายการข่าวหลักของสถานี NBT ที่ทำอยู่เดิมนะคะแล้วก็ไม่เหมือนอย่างสิ้นเชิงกับสไตล์การจัดรายการที่แฟนรายการของพิธีกรกลุ่มนี้คุ้นเคยตอนจัดที่ช่อง Voice TV นั่นเองค่ะ
ท่านก่อนนะครับว่ารายการคุยคลายข่าวที่เราจัดรายการตรงนี้เนี่ยมีข่าวไปมากมายคุณคำผกาคุณแขกว่า <laughs> เราจะมายึดช่องเขานู่นนี่นั่น ขอโทษนะครับไม่ได้คิดจะมายึดอะไรทั้งสิ้นเราทำงานแบบที่ท่านอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์พูดนะครับว่าก็อยู่ในกระบวนการคัดสรรมาตามปกติ รายได้ที่ได้ก็ได้ตามปกติเหมือนกับที่ทุกคนได้มานะครับ
คือคำว่ายึดช่องนี่มันเป็นภาษาจาก clickbait นิดนึง
ครับ
คุณผู้ชมเราต้องทำความเข้าใจนะคะว่าในยุคของสื่อใหม่เนี่ย มันมีการช่วงชิง engagement มันมีการช่วงชิงยอดวิวเพราะฉะนั้นถ้าใครเขียนแคปชั่นหรือว่าใครเขียนพาดหัวได้หวือหวาที่สุดมันดึงดูดความสนใจไงเฮ้ยยึดช่องนี่คืออะไรยึดช่องคนต้องคลิกไปอ่านแต่คุณไม่ได้คำนึงถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นใช่ไหมคะว่า there is no such a thing คอยึดช่องอ่ะมันไม่มีสิ่งนั้นและมันไม่มีวันเป็นไปได้
ครับ
และโดยศักยภาพของเราสองคนเนี่ยนะคะเราไม่มีศักยภาพที่จะไปยึดช่องไหนแน่นอน
ต้องเรียนทุกท่านก่อนนะครับว่ารายการ
ส่วนเรื่องนี้ค่ะขณะที่นางสุฤทัยเลิศเกษมอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ค่ะก็มีการกล่าวถึงกรณีที่อดีตผู้จัดรายการจาก Voice TV ที่เข้ามาจัดรายการคุยไข่ข่าวที่ช่อง NBT2 HD เมื่อสักครู่นี้นะคะว่าการปรับเปลี่ยนผู้จัดรายการหรือว่าปรับผังรายการถือว่าเป็นเรื่องปกติของสถานีโทรทัศน์ที่จะพิจารณาตามสถานการณ์รวมไปถึงเรตติ้งนะคะที่ผ่านมา NBT เปิดให้สื่อสารมวลชนรวมถึงผู้ผลิตรายการภายนอกเข้ามาผลิตรายการโดยตลอดท่านอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ท่านยังกล่าวอีกนะคะบอกว่า NBT พยายามปรับภาพลักษณ์องค์กรรวมถึงปรับผังรายการโดยดึงคนที่มีความรู้ความสามารถและประสบการณ์ในแวดวงสื่อเข้ามาช่วยผลิตรายการเพื่อดึงดูดผู้ชมไม่ได้มีแค่เพียงอดีตจากคน Voice TV ที่มาร่วมงานแต่ยังมีการจ้างผู้ประกาศข่าวและพิธีกรจากช่องต่างๆเข้ามาจัดรายการมากมาย ส่วนกรณีของอดีตผู้จัดรายการจาก Voice TV ทางกรมประชาสัมพันธ์มีการพิจารณาแล้ว แล้วก็เห็นว่าเป็นบุคลากรที่มีประสบการณ์ มีชื่อเสียงจะทำให้สถานีน่าสนใจยิ่งขึ้น สามารถขยายความเรื่องยากให้ประชาชนเข้าใจได้ง่ายขึ้น เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนนะคะ อย่างไรก็ดีการนำเสนอข่าวและรายการในภาพรวมของช่อง NBT2 HD ทางกรมประชาสัมพันธ์ก็ยังเป็นผู้กำหนดทิศทางนโยบาย ในฐานะสถานีโทรทัศน์สาธารณะของรัฐ เพื่อประโยชน์สาธารณชน แล้วก็ย้ำค่ะบอกว่าทีมงานจาก Voice TV ที่เข้ามาทำรายการ เป็นการดำเนินการตามระเบียบราชการไม่มีสิทธิพิเศษแต่อย่างใด และการจัดรายการจะดำเนินการภายใต้กฎระเบียบของกสทช และระเบียบราชการ เป็นการทดลองจัดรายการแล้วก็จะมีการประเมินผลงาน